ปิดให้แน่นแล้วก็ทำการเขย่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จูนนะคะ วันนี้ก็จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ของ TRUVIVITY นะคะ by Nutrilite นะคะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย Acerola Cherry นะคะ ผงแคนเบอรี่ แล้วก็สารสกัดจากข้าวสาลีนะคะ แล้วก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะ โดยวิตามินซีค่ะจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวของเราใสขึ้นแล้วก็ดูเปล่งปลั่งมีออร่าขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการชงตัวนี้ทานกันนะคะ ก็ใส่น้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะ ตัวนี้ใส่น้ำเข้าไปอยู่ที่ 240 ml หรือ 250 ml ก็ได้นะคะ แล้วก็ฉีกซองแบบนี้เลย ตัวนี้จะดื่มระหว่างวันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำการเทลงไปแบบนี้นะ นี่ตัวผงมันจะเป็นสีชมพูนะคะ ดูชัดๆเลยค่ะ เทเข้าไปหมดเลย ปิดให้แน่น แล้วก็ทำการเขย่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่จูนว่าคิดว่ามันให้มากกว่าคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นการช่วยเสริม ตัวคอลลาเจนเรานะคะ ให้ดู เปล่งปลั่งให้ผิวเราดูมีน้ำมีนวลนะคะ มีออร่าเนาะ แล้วก็ชง เสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ในแก้วนี้เลยสวยๆ นี่นะคะ ตัวคอลลาเจนจะเป็นสีชมพู น้ำมันจะเป็นสีชมพู สีสวยเลย นี่ แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ จะค่อยๆจิบค่อยๆดื่มทีละนิดก็ได้นะคะ ตัวนี้ มันจะทำให้เราสดชื่นด้วยนะ อันเนี้ย ต้องลองทาน ต้องลองทาน รสชาติมันจะเป็นเหมือนน้ำพันนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนน้ำพันที่ไม่มีรสหวานนะคะ เป็นน้ำพันจืดๆหน่อยๆเนาะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราสามารถทานได้ดีกว่าเนาะ เราสามารถทานได้นะคะ วันละ1ซอง หรือไม่เกิน3ซองต่อวันนะคะ ทำไมถึงไม่เกิน3ซองต่อวัน ถ้าเกิดเราทานเกิน3ซองต่อวันแบบนี้มันจะมีค่าของน้ำตาลเนาะ มันจะกลายเป็นค่าของน้ำตาลขึ้นนะคะ ลองหาทานดูนะคะตัวนี้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีสูตรกลางคืนด้วยนะคะ ตัวนี้กลางคืนมันจะเป็นเม็ดเป็นแท็บเล็ตแบบนี้เลย นะคะ เปิดออกมาเป็นเม็ด เนวเต้วเต้วเต้ว <laughs> 2 เม็ดก่อนนอน นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมตัวคอลลาเจนกับอิลาสตินของเรานะคะ ในช่วงเวลาที่เราหลับอะค่ะ ตอนนี้พอตื่นขึ้นมาแล้วผิวเราจะดูเขาเรียกว่าอะไรเต่งตึงมีออร่ามากๆเลยนะ ตัวนี้จุนชอบนะคะ รู้สึกว่าทานไปแล้วเวลาตื่นมาผิวเราจะนุ่ม แล้วก็จะเนียนขึ้นด้วยนะคะ น่าสัมผัส ยังไงลองหาทานดูนะคะ ติดต่อได้จากนักธุรกิจแอมเวย์ทั่วประเทศเลย บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และติดตามจูนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ Facebook Fanpage JuneAnchalee ค่ะ บ๊ายบายค่ะ